สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคนเป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้นะคะ เราจะมาคุยกันในเรื่องที่กำลังตื่นเต้นมากๆนะคะ ก็คือเรื่องที่ประเทศไทยของเรานะคะ หลุดออกจาก Red List ของ UK เรียบร้อยแล้ว ก็คือว่าเราเนี่ยสามารถที่จะเดินทางเข้าประเทศอังกฤษได้เหมือนเดิมแล้วนะคะ เป็นเรื่องที่ทุกคนกำลังแบบตื่นเต้นมากๆ วันนี้ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าเราจะต้องเตรียมตัวทำอะไรยังไงมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างในการที่เราจะเดินทางเข้ากลุ่ม UK นะคะ แต่ก่อนที่จะไปเข้าเรื่องนะคะ ขอฝากเพื่อนๆนิดนึงนะคะ ก็คือว่าเออนอกจากเพื่อนๆที่ติดตามช่องของเราทาง YouTube แล้วนะคะ ฝากให้ช่วยติดตามทาง Facebook ด้วยนะคะ เพราะว่าบางคอนเทนต์นะคะ เราก็จะแบบมีการโพสต์โดยที่แบบไม่ได้ทำเป็นคลิป เพื่อนๆก็อาจจะพลาดข่าวสารในบางอย่างนะคะ ก็คืออหาช่องอหาเพจของเราทาง Facebook นะคะ ไม่ยากเลยนะคะ แค่ search ว่า at sign get and go visa นะคะ at sign g e t a n d g o v i s a นะคะ ก็จะเจอนะคะเพจของเรานะคะ get and go visa นะคะ แค่นี้เอง โอเค งั้นเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ ก็คือว่าประกาศนะคะที่ออกมาเมื่อวันก่อนนะคะ คือทีมงานของเราเนี่ยใจจดใจจ่อกันมากนะคะ เพราะว่าลุ้นสุดๆ คือไม่ได้หลับได้นอนเฝ้ากันจนแบบตีสี่นะคะ ว่ารออัปเดตอัปเดตอัปเดตให้มันเป็น Official เพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะ มันก็มีข่าวออกมาอยู่แล้วว่าโอเค มันเขาทางอังกฤษเขามีแบบเหมือนกับว่าประชุมกันอะไรเงี้ยว่าจะลดประเทศ Red List จากเดิมเนี่ยห้าสิบสี่ ประเทศเนี่ยค่ะให้เหลือแค่ไม่กี่ประเทศเท่านั้นเอง เพราะว่าคิดว่าเขาก็คงอยากจะกระตุ้นการท่องเที่ยวเศรษฐกิจอะไรของเขาด้วยทีเนี้ยมันก็เป็นแค่ข่าวที่ออกมาเราก็รอลุ้นเหลือเกินนะคะว่าจะออกเป็น Official ก็คือทางการเนี่ยเมื่อไหร่ ทีนี้พอถึงวันที่ เจ็ด ที่ผ่านมานะคะ เราก็นั่งเฝ้าในที่สุดนะคะ ก็ประกาศอย่างเป็นทางการนะคะว่าเริ่มต้นนะคะตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ตุลาก็คือวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะคะ เวลาตีสี่นะคะ ก็คือเรานะคะประเทศไทยเราหลุดออกจาก Red List เรียบร้อยสามารถเดินทางเข้าได้นะคะ โดยปกติแล้วนะคะ ทุกคนก็อ่ะดีใจกันเป็นอย่างมากทีนี้ หลุดจาก Red List แล้วเนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างก็คือว่าตอนนี้นะคะจากเดิมนะคะที่มันจะมีแบบเออเป็นหลักเกณฑ์ที่เป็นเหมือนไฟเขียวไฟแดงเนาะมี Green List Amber List Red List ตรงนี้เขายกเลิกแล้วนะคะ ก็จะเหลือแค่ Red List กับ Rest of World หรือว่าย่อว่า R O W นะคะ ก็คือว่า Red List ก็คือแล้วก็ที่เหลือก็คือรวมกองกันหมดเลย ไม่มี Green ไม่มี Amber แล้ว Red นะคะก็คือว่ากลุ่มประเทศตอนนี้เหลือแค่ เจ็ด ประเทศเท่านั้น ซึ่งไม่มีไทยนะคะ เจ็ด ประเทศนั้นเนี่ยก็คือยังไม่สามารถเดินทางเข้าอังกฤษได้ ส่วนประเทศที่เหลือใช้กฎเดียวกันทั้งหมดเลยนะคะ ก็คือรวมถึงประเทศไทยของเราด้วย ทีนี้ตอนนี้เราอยู่ในกลุ่ม R O W นะคะคือ Rest of World มันมีข้อดีอะไรยังไงบ้างนะคะ ก็คือว่าตอนนี้เราสามารถที่จะเดินทางเข้าประเทศโดยที่เขาจะดูจากการฉีดวัคซีนเป็นหลักนะคะ ก็คือจะแบ่งเป็น สอง กลุ่ม กลุ่มที่ได้รับการฉีดวัคซีนครบแล้ว เรียกภาษาอังกฤษเป็นเหมือน fully vaccinated นะคะ คือการที่ฉีดวัคซีนครบแล้วเนี่ย ก็คือที่เขา approve จะมีแค่ สี่ ยี่ห้อเท่านั้นนะคะ ก็คือ Pfizer โมเดอร์นานะคะ แอสตราเซเนกา แล้วก็ จอห์นสันแอนด์จอห์นสันนะคะ หรือว่าแจนเซนนะคะ คือ สี่ ยี่ห้อนี้สามารถไขว้กันได้ แต่ว่าก็คือจะต้องได้รับการฉีดวัคซีนเนี่ยครบโดสด้วย อย่างเช่นสมมุติว่าถ้าเป็นไฟเซอร์ก็ต้องได้รับ สอง เข็มนะคะ แอสตราเซเนกาก็ต้องได้รับ สอง เข็มนะคะ แล้วก็โมเดอร์นาก็ต้อง สอง เข็ม ยกเว้นแจนเซน จอห์นสันแอนด์จอห์นสันก็คือเข็มเดียวนะคะ โดยสี่ยี่ห้อนี้สามารถไขว้กันได้ด้วย อย่างเช่นเป็นออกซฟอร์ดบวกโมเดอร์นาอะไรแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็ข่าวดีมากๆก็คือว่า ออกซฟอร์ด แอสตราเซเนกานะคะ ที่ฉีดที่ประเทศไทยของเราที่พวกเราอาจจะได้ฉีดกันเยอะแยะเนี่ยก็คือได้รับการยอมรับเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่คนไหนที่ได้แอสตราสองเข็มก็คือสามารถที่จะเข้าข่ายในกลุ่มของคนที่ได้รับการฉีดวัคซีนครบถ้วนแล้ว ทีนี้การฉีดวัคซีนครบถ้วนนะคะ ก็คือว่าจะต้องได้รับสองเข็มตามที่บอก สิบสี่ วันเต็มอย่างน้อยนะคะ อย่างน้อย สิบสี่ วันเต็มก่อนการเดินทาง ก่อนที่เราจะไป landing ที่ประเทศอังกฤษ ไม่ใช่ว่าแบบว่าเพิ่งฉีดเข็มสองครบไปเมื่อแบบ เอ่อ สี่ห้า วันที่แล้วอย่างเงี้ยไม่นับนะคะ ก็คือจะต้องมีระยะห่างเว้น เพราะว่ามันจะเป็นช่วงที่เหมือนกับว่าฉีดวัคซีนแล้วกว่าภูมิจะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นช่วงที่เขาเอ่อ กำหนดเอาไว้ที่ สิบสี่ วันนะคะ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเข้าข่ายที่ฉีดวัคซีนครบโดสตามที่เขากำหนดแล้วเนี่ย ข้อดีก็คือว่าเราไม่ต้องกักตัว ไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ต้องตรวจโควิดก่อนเดินทางนะคะ ไปถึงก็สบายๆออกเที่ยวได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปกักตัว สิบ วันโรงแรมหรือที่บ้านอะไรแล้ว เขาขออย่างเดียวค่ะ ให้ตรวจนะคะ ตรวจโควิดวันที่สองที่เราเดินทางไปถึง ก็คือ day two นะคะ วันที่เดินทางไปถึงเป็น day zero เป็น day ศูนย์ไม่นับนะคะ เพราะวันแรกเนี่ยมันเหมือนกับเราเดินทางไปถึงก็ไม่รู้ว่าจะไปถึงกี่โมงอะไรยังไง ถูกไหมคะ ก็คือนับวันที่สองก็คือวันถัดไปเป็นวันมะรืนของที่เราเดินทางไปถึง เขาก็ขอให้ตรวจโควิดแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองนะคะ มันคือง่ายดายมากๆเลยสำหรับเพื่อนๆที่ได้รับแอสตราสองเข็ม หรือว่าอาจจะมีการไขว้เป็นแอสตราบวกไฟเซอร์อะไรแบบนี้ ก็คือสามารถที่จะใช้ได้ ทีนี้เนี่ยการที่เราจะไปเข้าข่ายตัวนี้ก็คือก่อนเดินทางนะคะ เราจะต้องไปขอ วัคซีน certificate นะคะ ซึ่งสถานที่ที่เราจะสามารถไปขอวัคซีน certificate อย่างเป็นทางการได้เนี่ย ก็คือจะมีอยู่หลายที่ เดี๋ยวจะแปะเอาไว้ให้ในคอมเมนต์นะคะ ว่าเราจะมีขั้นตอนที่จะไปขอที่ไหนได้บ้าง แล้วก็ต้องเตรียมเอกสารอะไรยังไงบ้างนะคะ คือจะไปแบบอยู่ดีๆไปโชว์โทรศัพท์เป็นหมอพร้อมว่าฉันฉีดแล้วอะไรเงี้ยไม่ได้ เพราะอันนั้นถือว่าไม่เป็นทางการ อันนั้นเราใช้ได้แค่เฉพาะในประเทศนะคะสำหรับตัวที่จะใช้เดินทางต่างประเทศจะต้องไปขอที่เป็นแบบว่า formal เป็นทางการนะคะ ทีนี้อีกกลุ่มหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นกลุ่มใหญ่นะคะ ซึ่งก็จะอาจจะไม่ได้เข้าข่าย อย่างเช่นเพื่อนๆที่ได้รับซีโนแวคสองเข็มนะคะ หรือว่าเพื่อนๆที่แบบเพิ่งได้แอสตราไปเข็มเดียวหรืออะไรเงี้ย ก็คือยังไม่ ครบเข้าสู่ตามที่ว่าฉีดวัคซีนครบตามที่ของอังกฤษเขากำหนดเนี่ย ก็คือง่ายๆเลยค่ะ เหมือนเดิม เหมือนที่เราเคยเป็นมาก่อนที่เราจะไปเข้า Red List ก็คืออะไรคะ ก็คือหนึ่งนะคะ ก็คือเราจะต้องมีการตรวจโควิดก่อนเดินทางนะคะสามวันนะคะ ก็คืออยู่ในช่วง สาม วันก่อน landing ก็คือจะต้องมีผลตรวจโควิดก่อนที่เราจะไปถึงนะคะ แล้วเราก็จะต้องมีการ book ตัวจองจองตัวตรวจนะคะ ผลตรวจซึ่งเราต้องตรวจในวันที่ สอง แล้วก็วันที่ แปด ที่เราเดินทางไปถึงเหมือนเดิมทุกอย่างเลย แล้วก็ต้องกักตัวนะคะที่บ้าน สิบ วันนะคะ ก็คือไม่เขาไม่ได้บังคับละว่าต้องกักตัวโรงแรม ก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายได้มากเลยนะคะ ก็คือกักตัวที่บ้านหรือว่าสถานที่ที่เราจะไปพัก อย่างเช่นนักเรียนก็อาจจะสามารถกักตัวในที่หอพักของโรงเรียนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยสำหรับคนที่จะไปเที่ยวจองโรงแรมไว้แล้วก็สามารถกักตัวที่โรงแรมที่ได้รับการ approve อะไรแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ทั้งสองกลุ่มไม่ว่าจะเป็นใครนะคะ ก็คือยังต้องเหมือนเดิมนะคะ กรอก passenger locator form นะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ คืออง่ายๆเลยนะคะ สรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ คนที่เข้าข่ายฉีดวัคซีนครบแล้วนะคะ ไม่ต้องทำอะไรเลย นอกจากเขาขออย่างเดียวตรวจโควิดวันที่ สอง ที่เดินทางไปถึง ส่วนคนที่ไม่เข้าข่ายฉีดวัคซีนครบนะคะ ก็คือทำเหมือนเดิมเหมือนที่เราเคยอยู่ Amber List มาก่อนนะคะ ก็คือทุกอย่างเหมือนเดิมนะคะ กักตัวที่บ้านได้ก็ดีมากประหยัดมากเลยนะคะ ทีนี้เนี่ยก็โอเค หวังว่าเนี่ยตอนนี้ก็คงจะเป็นข่าวดีสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนเลยนะคะ ที่เฝ้ารอคอยจดจ่อกันมานานนะคะ ที่อยากจะเดินทางนะคะ ก็ยังไงเนี่ยถ้าเกิดยังมีข้อสงสัยนะคะ เกี่ยวกับการเดินทางต้องทำตัวอย่างไรอะไรอย่างไรเนี่ยก็คือสามารถที่จะทักเข้ามาคุยกับทีมงานเราได้นะคะ ยังไงเนี่ยฝากเพื่อนๆคอยติดตามนะคะ ทั้งช่องทาง YouTube Channel ของเรานะคะ แล้วก็เพจ Get and Go Visa ของเราด้วยนะคะ ยังไงเดี๋ยวพบกับเเรื่องราวที่เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะ ได้ในคลิปต่อไปนะคะ และคอนเทนต์ถัดไปนะคะ ก็จะหาเรื่องดีๆมาฝากเพื่อนๆกันอีกวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ